ไหนอะมดทำไมในฉากต่อสู้เพลง OP ถึงไม่เจอมดสักตัวเลยนะเพราะในคลิปนี้ผมจะพามาลองแกะเพลง OP คร่าวๆดูฮะว่าเนื้อหาของ Solo Leveling Season 2เนี่ยจะไปจบลงที่ฉากไหน ก่อนแรกต้องบอกก่อนเลยฮะว่านอกจากตัวอนิเมะที่ผมรอจะดูแล้วเนี่ยผมรอฟังเพลงเปิดมากๆ พอได้ฟังเพลงเต็มได้เห็นฉาก OP ในอนิเมะนี่คือแบบโอ้โหเชี่ยดีจัดซึ่งผมเคยทำคลิปไฮเพลงนี้ไปแล้วเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแกะฉากแต่ละฉากที่อยู่ในเพลงนี้กันดีกว่าซึ่งผมได้ทำการตัดแล้วเอามารวมๆกันนะฮะโดยฉากแรกที่เอามารวมเนี่ยคือฉากปราสาทอสูร100ชั้นเนื้อหาในซีซั่น2จะเริ่มต้นหลังจากที่ซองจินอูได้รับพลังจักรพรรดิเงามานะฮะเนื้อหาในซีซั่นแรกเนี่ยใช้มังฮวาประมาณ 45 ตอนเพราะงั้นเนื้อหาซีซั่น2ก็คิดว่าน่าจะใช้พอๆกันฮะตอนนี้ก็เลยคาดเดาไว้อยู่ว่าเนื้อหาทั้งหมด 13 ตอนในซีซั่น2เนี่ยจบลงที่ตอนประมาณ 89 จินอูสามารถพิชิตปราสาทอสูร100ชั้นได้แล้วก็ได้รับน้ำยาศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตเพื่อไปช่วยแม่ของเขาได้เพราะว่าในเพลง OP เนี่ยนอกจากชูน้ำยาศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตแล้วยังมีภาพซองจินอากำลังดีใจอีกด้วยแต่ในเพลง OP เนี่ยก็มีฉากของ Hunter rank S ที่กำลังจะบุกเกาะเชจูเหมือนกันแล้วเนื้อหามันจะทำไม่ถึงจริงๆหรอส่วนตัวผมนะคิดว่ายังไม่ถึงฮะเนื่องจากว่าเกาะเชจูเนี่ยเอาจริงมีการปูมาตั้งแต่ซีซั่น1ตอนที่ 1 เลยเหล่า Hunter rank S คนอื่นๆเนี่ยก็มีการแทรกเข้ามาในเนื้อเรื่องตลอดตั้งแต่ซีซั่น1แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรายังไม่เจอ Hunter จากฝั่งญี่ปุ่นฮะและฉากต่อสู้ในเพลงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการฉากต่อสู้กับมดอีกด้วยนั่นเนี่ยตัดจบก่อนเข้าเกาะเชจูแน่นอนฮะแล้วก็ฉากต่อสู้หนึ่งที่ปรากฏในเพลงเนี่ยคือฉากเจอกองทัพออร์คในเนื้อหาของช่วงภาค Gate ของกิลด์ Hunter ตรงนี้เนี่ยผมรอคอยอย่างเดียวฮะคือซองจินอูกับชาไฮอินจะได้เจอกันสักทีส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อหาแต่ละภาคเนี่ยมีภาคอะไรบ้างและอยู่ในมังฮวาตอนไหนถึงตอนไหนบ้างหรือว่าอยู่ในนิยายเล่มที่เท่าไหร่สามารถไปอ่านบทความแบไต๋ของผมได้นะฮะผมทำมาให้แล้ว list แบบจัดเต็มมากๆและจริงๆแล้วเนี่ยเคยทำคลิปไว้ฮะแต่เนื่องจากว่าช่องบินไปเพราะงั้นคลิปมันก็เลยบินไปด้วยเดี๋ยวไว้ผมลงมาอีกทีหนึ่งให้แล้วกันฮะส่วนถ้าใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดยิบเนี่ยไปดูในบทความแบไต๋แล้วกันนะฮะเพราะผมใช้เวลาค่อนข้างนานในการเขียน